มาถึงช่วงมันตรากูรูค่ะ สัปดาห์นี้ต้องบอกว่า อูฟูอ่ามีสองราศีการเงินดี
อ่า พอเริ่มเข้าสู่เดือนมีนามาแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะเริ่มเห็นการเดินทางระหว่างประเทศนะ
ทางนี้ก็รอพี่ช้าง
อ่า
มีนาเหรอคะ
มีนาไปแล้วจังหวะแบบนี้ก็จะมีคนที่ เขาเรียกว่ากลุ่มเปิดเมืองอ่านะครับพูดเหมือนชื่อกองทุนเลย
อื ม แนวหน้า
นะครับกลุ่มราศีเปิดเมืองคือพอเปิดเมืองปุ๊บพวกนี้ก็จะดีขึ้นมาก่อนอ่านะครับราศีแรกนะครับก็คือราศีธนูจริงๆธนูเนี่ยเป็นราศีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภาคการท่องเที่ยวและเดินทางโดยตรงนะเพราะโดยโดยพื้นฐานแล้วเป็นราศีธาตุไฟแล้วก็อยู่ในภพสุภะในทางโหราศาสตร์หมายถึงเรื่องของทางไกลต่างประเทศอะไรแบบนี้และในช่วงนี้ดวงดาวการเงินดีมากนะครับราศีธนูเนี่ยมีความมั่นคงมีรายได้หลายทางอาจจะไม่ได้เป็นในเชิงโชคลาภเท่าไหร่นะครับแต่ว่า เป็นในลักษณะของรายได้ใหม่ๆนะครับอาจจะทำทางนู้นบ้างทำทางนี้บ้างนะครับอาชีพเสริมรายได้พิเศษก็ทำให้ราศีธนูเป็นราศีหนึ่งที่อู้ฟู่มากในช่วงสัปดาห์นี้นะครับอีกหนึ่งราศีนะครับก็คือราศีตุลนะครับราศีตุลเนี่ยเป็นราศีแห่งการขยับขยาย นะครับไม่ได้ขยายเอวกางเกงนะขยาย เรื่องของการ ลงทุน
ค่ะ พอร์ตตัวเองอืม
อ่านะครับใครที่เกิดราศีตุลเนี่ยเครดิตก็จะดีนะครับบางทีบางคนอาจจะไม่แบบไม่ ตังก็ไม่ได้มีหรอกนะแต่ว่าอยากจะลงทุนมาบางทีมันมีแหล่งเงินกู้หรือว่ามีวิธีการในการหาระดมทุนอะไรก็ตามเนี่ยมาเพื่อใช้ในการลงทุนเพิ่มเติมเนี่ยราศีตุลก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับหรือว่าบางคนอาจจะทำอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามีอะไรเล็กๆน้อยๆเพิ่มขึ้นมานะครับแตกลายเพิ่มสินค้านะครับหรือบางคนทำงานประจำก็อาจจะมีตำแหน่งหรือมีความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นซึ่งอาจจะส่งผลในเชิงของรายได้ที่ดีขึ้นด้วยนะครับดังนั้น ย้ำนะครับว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะครับสองราศีก็คือราศีธนูและราศีตุลนะครับเป็นราศีเตรียมเปิดเมืองนะโอกาสในเรื่องของความก้าวหน้าและข่าวดีในเรื่องของการเงินเนี่ยจัดเต็มเลยทีเดียวครับ